ใครที่อยากสวยอยากหล่อนะคะ ไม่อยากแก่อยากผอม อยากสุขภาพดีหุ่นดีนะคะ รูปร่างดี จัดไปเลยค่ะ เอ็น เอ ที Plus Therapy นะคะ ที่ Absolute Health Clinic นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอนมาทำการรีวิวให้กับการให้เจ้าตัวนี้นะคะ เอ็น เอ ที Plus Therapy นะคะสำหรับแอนแล้วเป็นครั้งที่ ห้า แล้วค่ะ แอนไว้วางใจที่นี่ที่เดียวค่ะ ที่ Absolute Health Clinic ค่ะ เพราะที่นี่มีคุณหมอคอยให้คำปรึกษานะคะ แบบ case by case เลยค่ะ อุ่นใจมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะว่า เอ็น เอ ที Plus Therapy เขาทำกันอย่างไรบ้าง ตามมากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่า เอ็น เอ ที เนี่ยมีความสำคัญยังไงให้กับชีวิตเรานะคะ เอ็น เอ ที ก็เปรียบเหมือนกับแบตเตอรี่นะคะ ที่คอยเติมพลังงานให้กับเซลล์นะคะ ซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ส่วนที่สึกหรอนะคะสำหรับคนที่นอนไม่หลับนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการนอนหลับให้หลับลึกมากขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูประสิทธิภาพความจำอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะ เอ็น เอ ที ช่วยในการเผาผลาญนะคะ ระบบย่อยอาหารนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากสวยและไม่อยากแก่อย่างแอนค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายคนเราเนี่ยสามารถสร้าง เอ็น เอ ที ด้วยตัวเองได้นะคะ โดยการนอนหลับพักผ่อนนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายนะคะ แต่ด้วยที่เราเป็น single mom นะคะ แล้วก็ต้องทำงานนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะเขาเรียกว่าอะไรออกกำลังกาย จะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนิดนึงนะคะสำหรับแอนแล้วก็จะมีความเครียดในการทำงานเลี้ยงลูกนะคะ เราก็เลยมาหาทางลัดให้กับตัวเอง หาทางออกให้กับตัวเองนะคะ โดย เอ็น เอ ที Plus Therapy นะคะ ให้มันสวยนะคะ สุขภาพดีให้มันจบเรื่องไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้ทำ เอ็น เอ ที มาแล้วทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ ก็รู้สึกว่ามี energy มากขึ้นนะคะ มีแรงในการออกกำลังกายนะคะ นอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ ตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นร่างกายแข็งแรงค่ะ ที่แอนอยากดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือลูกสาวนะคะ แล้วก็ตัวเองนะคะ เราอยากอยู่ เราอยากใช้ชีวิตนะคะ กับลูกเราไปนานๆ เราอยากใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้นานๆนะคะ ก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าทางตรงไม่ได้ก็ทางอ้อมเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะนะคะ เอ็น เอ ที Therapy นะคะ ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ใครที่อยากสวยอยากหล่อนะคะ ไม่อยากแก่อยากผอม อยากสุขภาพดีหุ่นดีนะคะ รูปร่างดี จัดไปเลยค่ะ เอ็น เอ ที Plus Therapy นะคะ ที่ Absolute Health Clinic นะคะ